นี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างคสช.กับครม.เป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อติดตามการทำงานตามแผนโรดแมปติดตามจากคุณพิษณุแป้นวงศ์นะครับ มีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ครับคุณรณภพครับนอกจากนี้นะครับจะเป็นการติดตามในเรื่องของการพิจารณากฎหมายในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ขณะที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาเรื่องเบี้ยนะครับในการเลี้ยงดูเด็กเล็กครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.เป็นประธานการประชุมที่ตึกสันติไมตรีหลังในซึ่งเป็นการประชุมร่วมกันนัดแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการรายงานความคืบหน้าการทำงานของคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันการออกกฎหมายรวมถึงการติดตามการทำงานของแต่ละภาคส่วนตามแผนโรดแมปของคสช.โดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้กำชับให้เร่งรัดดำเนินการพิจารณากฎหมายที่สำคัญนอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีการหารือถึงสถานการณ์ทางการเมืองด้วยสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีมีวาระที่น่าสนใจคือการพิจารณาเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กเล็กในกลุ่มครอบครัวยากจนด้านคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติและกระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอมาตรการแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำมันปาล์มให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณจัดซื้อน้ำมันปาล์มดิบจากต่างประเทศมาชดเชยในส่วนที่ขาดแคลนจำนวน ห้าสิบ ล้านลิตรวงเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทขณะที่กระทรวงพาณิชย์เตรียมรายงานความคืบหน้าการจัดเตรียมความพร้อมการจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนที่พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมโดยจะมีการจับคู่ธุรกิจผลักดันการค้าชายแดนในส่วนของแม่สอดเมวดีเพื่อให้เป็นโมเดลการพัฒนาการค้าชายแดน การพัฒนาการค้าชายแดนครับก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะมีการพัฒนาในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษที่อยู่ตามแนวชายแดนครับคุณรณภพครับ